ร้านกาแฟ เพื่อนำเสนอโปรดีๆนะให้กับ s c พอตทั่วโลกได้สนับสนุนกันเข้ามานะฮะเพื่อเราจะมอบคอมมิชชั่นให้กับลุงพันธ์นะฮะหลายท่านทราบแล้วนะฮะตอนนี้นะตัวเล็กของลุงพันธ์เนี่ยนะไม่สบายนะครับเราก็อยากจะแสดงน้ำใจนะฮะเพราะว่าคำที่ลุงพลได้พูดเอาไว้ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะวันนี้โปรดีๆ สุดคุ้มนะฮะ sea buckthorn plus 5 กล่องนะฮะ 2950 ฟรีกาแฟอีก 1 กล่อง โอ้โห คุ้มมาก ๆ นะ 092 794 7526 โทรมา
อืม
โทรมานะครับ
โทรมาโทรมา
เขาบอกว่าโปรโปรนี้น่ะ
เสือกำลังอ่าน
แถมแอดมินเลือกเอาเลยหนึ่งคน
ฮะ
มาลุงจิมค่ะ
เสือกำลังให้สัมภาษณ์
ก็บอกไปแล้วไง ก็โปรนี้ก็แถมแอดมินเป็นหนึ่งท่านเลย
นะคะว่า
สองเก้าห้าศูนย์ sea buckthorn ห้า
อู้ขอบคุณค่ะนะคะ
กาแฟหนึ่ง
แอดมินหนึ่ง
เลือกเอาแอดมินหนึ่งท่านไปเลยครับ เลือกเลยครับ
สุดยอดเลยนะ
เอาก็เลือกเลย
อ้าว FC มากลางสายฝนเลยธิดากับสุทธิดา
เสือ อ่านว่า
ไหนอยู่ไหน
ใส่นัทธิดาบ่นี่
สวัสดี FC จ้า FC มากับฝนเลยนะคะ
กลางร่มมาเลยบอกแม่
อ๋อณพัทธิรา
ฝนตกก็ไม่หวั่นนะคะ FC มานะคะมาทาง
ณพัทธิรา
ถ้ำสายฝนเลยนะคะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะคุณแม่
บ
สวัสดีค่ะ
นะ คะ
หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน
เข้ามาข้างในก่อนค่ะ
อ่า
มาข้างในก่อนค่ะแม่
FC มา
ไป
ฮะ
นั่นเลย
ฮะ
นู่นนะคะ
อะไรนะ
FC มาท่ามกลางสายฝนโปรยปราย
ผมโดนลุมแล้ว ผมถูกใส่ร้าย
หืม
นี่ ลุมเลยเอา
นี่นะคะ FC
อ่ะอ่ะแถลงข่าวเลยฮะชี้แจง
เอาแถลงมา
นี่เรามาดูนะคะ
หน่อยครับ
เฮ้ย มันใช่เหรอ
เรามาดูคนนี้นะคะ
ชี้แจงเลยฮะลูกเจม
โอ้ยคือเห็นเป็นตนาเครียดแท้
ขอบพระคุณนะฮะ นี่ไงคุณสุธิรามาช่องเรา
น่าไปนั่งมาวิจาร ใช่เหรอ
สวัสดีครับผมคุณสุธิดานะฮะ
คุณสุ
เอา
ขอบคุณ
ไหน
ตกลงแล้ว
คุณนิชานะฮะขอบคุณนะ
คนไหนคุณสุธิดา
อันนี้
ครับ
M M
คุณ
นะดูอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
นี่เหรอ
อันนี้อันนี้
นี่เหรอนี่เหรอ
ขอบคุณครับโอ้ฝนฝนฝน
คุณอะไรนะเสือ คุณสุสุธิดาบอกอันนี้คุณสุอะไรนะ
ไหน
คุณอ่า
ณพัทธิรา
นภัทธิลาอันนั้นคุณสุธิลาโน่นนะคะ
ปักหรือยังครับ ปักใหม่เด้อไม่ต้องใส่คำนั่น
อันนี้นภัสนะคะนภัทธิรา
คุณยายน้อยสวัสดีค่ะ
หนึ่งฤทัยชาแนล
โอ้นะคะเอา
ขอบพระคุณนะ
คุณยาย
เอา
ครับ
น้อยนะคะ
มาเด้
ทุกกำลังใจ
คุณยาย
อเอามาเลยต้นไม้คอยนะ
นะฮะทุกคนนะฮะ
ไหว้
ย้ำนะฮะ
มาให้กำลังใจ
สวัสดีค่ะนะคะสวัสดี
มาให้กำลังใจต้อง
อุดหนุนสินค้า
ทุกคนนะคะ อยู่กับ
ต้อง
บริษัทมนโอม
สมรชาแนล
ไปสะกิดอ
โฮมซับจำกัดนะ
นะคะ
่า
ฮะลูกจิ้มขอขอกระดาษสีเหลืองหน่อย
ใครจะเข้ามาถึงยี่สิบหกคนเนาะยายจะได้ไปลำตากฝนเนี่ย
ไปสะกิดอ่ายูโรธิดาเศรษฐี
ของของเสือมันดำไงมันดูไม่สดใส
เออ อ่า ตอนนี้มีโปรนะ
เจ้ยคนดูสองคนติดตามสองหมื่นมีคนดูตั้งสามสิบคนของยายมีคนดูห้าคนติดตามห้าหมื่นมีคนดูสิบคน
มีโปร sea buckthorn ห้า
มันเป็นยัง ไงเนาะไปไหนหมด
Sea buckthorn plus ห้ากล่อง
อ่านี่นะคะ
นี่นะฮะ
มา
บวกกาแฟอีกหนึ่งนะฮะ
แถมยูทูบเบอร์ด้วยนะ
ฮะ
เออโปร
นี่
สองเก้าห้าศูนย์นะครับ
โปรนี้แถมยูทูบเบอร์ด้วย แถมยายสมอนไปเลยนะครับนี่
สองเก้าห้าศูนย์นะฮะ
เอาเลยครับ
อันนี้นะคะ FC นะ
โปรนี้แถมยายสมอน
sea buckthorn ห้ากาแฟหนึ่ง
ใส่กล่องกลับบ้านไปเลย
สองเก้าห้าศูนย์นะฮะ
เออแพ็คกล่องไปเลย เห็นบอก เห็นบอกว่ายายสมอนนี่ จะกลับแล้ว เห็นหัวขึ้นหัวข้อว่ากลับ ว่าไงพิมพ์ไม่ใช่ภาษาไทย
อ่ามามามา
ว่าไง ว่าไง
ถ้าไม่ซื้อโปรไม่เป็นไร
กดมาแล้วก็กดนะคะ
ก็ซื้อชิ้นเดียวๆที่ FC เคย
นี่นี่
นะใช้อยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น
โปรโมชั่นนะคะ sea buckthorn ห้ากล่องนะคะ
นะ เซรั่มนะฮะ 890 นะฮะครีม 790 นะครับผม
ปกตินะคะ สี่สี่ห้า
สวัสดีค่
กาแฟ
ศูนย์นะคะ
ะ
320
ไปใส่เบิร์ด
พิเศษวัน
โกโก้
เนาะเหลืออยู่เจ็ด
นี้วันเดียวนะ
390
คน
คะเพื่อลุงพันธ์นะคะพิเศษวันนี้วันเดียว
นะฮะ
เพื่อลุงพันธ์แล้วก็เพื่อลุงพลด้วยนะคะ
นั่นนะฮะด้านในก็คุณป้า
เรามา
FC
นะกำลัง
ด้วย
นะคะ
นะไลฟ์อยู่นะฮะ
sea buckthorn พัด นะคะห้ากล่องนะคะ
นะดูข้างในเสร็จก็ออกมาดูข้างนอกต่อได้นะ
สองเก้าเก้า
ให้กำลังใจนะครับผม
สองเก้าห้าศูนย์นะคะ
พิเศษยังไงมั่ง
ฟรีกาแฟหนึ่งกล่อง เพราะว่า โอ้ย
อืม
โอ้
ตอนนี้มีใครบ้างที่ไลฟ์สดอยู่นะฮะเดี๋ยวไปไปไล่ให้ดูนะฮะ
ย สามหมื่นคน ได้มาคนเดียว หายไปไหนหมด
ไม่ต้องมาเด้อหนึ่งในไทย
สงสัยจะนอนหมด
นู่น
เด้อฝนมัน
บ่
มีย่าหนิงนะฮะมี
ตกเด้อไม่ต้องมา
เจ้าสามหมื่นค่อยห้าหมื่นค่อย
แอนแฟมิลี่นะฮะ
อยู่ตอนเย็นเลยเจ้า
ดูตั้งหกคนน่ะ
เสือ
แล้วมีป้าไทยบ้านนะฮะ
ขอบคุณนะคะไป
สมรชาแนล
นี่นะคะนี่
อันนี้บทอะไรครับบทอะไรฮะ
เดี๋ยว
บนที่แบบว่า
ผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
จำ สามหมื่นสอง
คนดูเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามท่าน
คุณหญิงเล็กเสือพาไป
เจิมเลขศูนย์เข้าไปเยอะๆไม่ไม่
ถามยายด้วยสิว่ายายได้เท่าไหร่
ก็ก็อย่างนี้นะ อย่าน้อยใจ
อ่า
เมฆสอนว่ามาคนเดียวก็ยังดีกว่าไม่มีใครมา
อ่
อ้าว
คน
า
ดู
เดียวก็ยังมีคุณค่า
ช่องเจ้ามีหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละยี่สิบ
คนใช่ไหม
ใช่
สามคน
เออสามคน
สามคนเออ
ช่องข่อยมีกี่คนจะทายสิค่อยให้ทายก่อน
ผู้ติดตามห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อันนี้ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
ครึ่งแสนอ่ะ ครึ่งแสนอ่า
อืมครึ่งแสน
เออจะถามซิว่าค่อยมีตอนนี้กี่คน
ตอนนี้ค่อยช่องเจ้าเพิ่นนอน
อืม
FC เจ้านอน
อ๋อ
อืม
เพิ่นบ่มีเวลาดู
มีอยู่
เพราะเป็น FC เมืองนอก
ว่าไงลุง
เพิ่นมัน FC เมืองนอก
อ๋อ พอดีมี
โอ้โ
เจ้าน่ะเอาแต่ FC เมืองนอก
การไลฟ์สดขายของ
เจ้าบ่เอา FC เมืองนาคือคอย
ห
ไลฟ์ขาย
บอกเอาเมืองนาบอก
ก็เมืองนา
โอ้โหมีตั้งเจ็ดคนนะ
อ่าพูดเลย
จะบอกให้
นาน นั่นแหละ
ทางนี้ก็ลุงจิม
ของใจไปตื่น
กับเจ้ยนะฮะ
ได้
คุณนาคุณคะสวัสดีนะคะคุณพาย Channel นะคะ
ป้าดด้วยนี่
นะคะเนาะ
มั่นคงมาก
ตั้งยี่สิบคนของข่อยมีตั้งเจ็ดคน
เขาไม่ออกเลยเขามั่นคงไง
ของข่อยมาหาคนสิบคนหารศูนย์คน
เราต้อง relax เราต้อง relax ไม่งั้น
โอ
ตื้อตื้อตื้อ้ตื้อ
FC
ย
ตื้อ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 
ตอนนี้เหลือห้าคนแล้ว
ตื้อ
เก้าคนก็ยังเก้าคน
ข่อยไม่ได้รับตากฝนดอก
เออ
FC กลัวยายได้รับตากฝนบ่
อันนี้ช่องอะไรฮะ
รอได้รอได้ต้นทุเรียนรอได้ครับ ให้มันโตก่อนค่อยเอามาต้นไม้ยังไม่ได้มา
อ๋อนะครับไลฟ์สองเครื่องเลย
ยังรอต้นมะพร้าว
ทุกคนดูนะ ฝนตกหนักแล้วนะ ตอนนี้นะครับ
สวัสดีนะคะ
ฝนตกหนักฝนตกหนัก
กลัวได้ยาย
ไปไหนเสือ
กลัวได้กลัวได้รับตากฝนไม่มี
ขอบคุณมาก
ฝนตกหนัก
ใครอยู่เลยในช่องให้ยายเลยนะคะ
ฝนตกหนัก มาแล้ว
คุณวันคุณอะไรเนี่ย
อะไรนะจ๊ะ
เนี่ยเนี่ยคุณอะไรคุณวันเหรอคุณอะไรเนี่ย
ไหนฮะ
เนี่ย
เออคุณหวาน
สวัสดี หกพันท่านนะคะ
คุณหวาน เออ อ่านภาษาไอ้ Google มันจะบอกว่าคุณหวาน
ได้หมด
คุณหวาน
เอาขายต่อ
แล้วภาษาอังกฤษว่าไง
เออไม่ไม่ไม่ได้พูดว่าขาย
เอาขายต่อขายต่อ FC มากับฝนเลยนะ
คุณอะไรคุณ
อย่าพูดคำว่าขายนะ
คะ
อย่าพูดคำว่าขาย
สนับสนุน
อย่าพูดคำว่า
สนับสนุน
อุดหนุน
ขาย
อุดหนุนสินค้าลุงป้า
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุดหนุนสินค้าลุงป้านะคะ
ราคาให้พูดเป็นตัวเลขเดียวๆ ห้ามพูดรวม
นะคะ สวัสดีนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ อ่านได้แต่สอเสือ
คนไหนครับ
สองเก้าห้าศูนย์นะคะ
สุธิดา
คุณสุธิดาอ้าวมาจากกระท่อมแล้วนี่
โดดไปโดดมา
โดดไปโดดมาขอบคุณค่ะนะคะ
ให้กำลังใจทุกช่อง
ให้กำลังใจทุกช่องนะคะขอบคุณค่ะคุณสุธิดานะคะ
นี่หาว หนาว
ได้มาพบหญิงงามชื่อสาวแหล่
โอ้ป้าไลฟ์ TikTok ด้วย
ตอนนี้ลุงจิมจะร้องเพลง
มาตาหวาน
ไม่ใช่ TikTok Facebook
น้องคนนั้น
เฟซบุ๊กบอก
สุขสำราญ
Facebook Facebook
พบในงานผ้าป่า
อ๋อไลฟ์เฟซบุ๊กบอก ยายก็ไลฟ์เฟซบุ๊กได้นี่
สา มัคคี
ก็ไลฟ์ไปเลย YouTube ไม่มีคนดูก็ไปไลฟ์ TikTok ไลฟ์
เออ
โอ้สาวแหล่บ้านนา
Facebook ไป
เออ
เจ้าสวย
กอดกอดกอดที่อบอุ่น
เหลือใจเหลือใจเหลือใจจังว่าไม่มี
ตามมาสามปีแล้วเนาะ
ประเทศไทยทุกมือนี่
โอ้ตามมาสามปีแล้วเพิ่งเจอเพิ่งเจอ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ก็จะหายอีกไหน
ตาม
เอออ้าว FC
ตามมาสามปีแล้ว
เอ็นเอ็นเอ็
ร้องไห้แล้ว
น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเป็นไงถูกหวยไหม
ถูกค่ะ ถูกใบหนึ่งค่ะ
นี่
หกศูนย์หนึ่งค่ะ
หกศูนย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะจำได้อืมคนสวย
โอ้ร้องไห้เลยนะฮะ
โน่
เออ
เอ้า
เอาเค้กเลยโน่
นี่
เอาล่าไปเค้กก่อนเนี่ย
ดูตลอดจนพ่อมาสามปีกว่านะ
แม่อะ แม่ แม่เอาวันนี้
ตั้งแต่
วันนี้มีอะไรแม่พูดเลย
ดูเขาสิ
แม่พูดไปเลยครับแม่เนี่ย
ดูเขาสิ ดูเราสิ ดูอะไร
เออ
เออ
พ่อเป็นไง แม่เป็นไง
บ้านยังไม่มีอะไร
เออ
เอ้าพ่อร้องไห้อีก
เลย
เออติดตามมาจน
อดอะไรไม่เป็นนี่ดูมาตั้งสามปีกว่าแล้วทำไม่เป็น
อุ้ยพ่อน้ำตาคลออีกแล้วแม่ดู
บอกแต่ลูกว่า
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยติดตามมา
บำนาญ
ค่ะ
ตลอด
เป็นครูเกษียณแล้ว
จ้า แม่เป็นไง
บ้านยังไม่มีอะไร
เออ
เอ้าพ่อร้องไห้อีก
เลย
เออติดตามมาจน
อดอะไรไม่เป็นนี่ดูมาตั้งสามปีกว่าแล้วทำไม่เป็น
อุ้ยพ่อน้ำตาคลออีกแล้วแม่ดู
บอกแต่ลูกว่า
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยติดตามมา
บำนาญ
ค่ะ
ตลอด
เป็นครูเกษียณแล้ว
จ้า
นี่แหละตัวจริง เสียงจริง
ลุงพลได้ยินว่าจะไปอะไรนะทำบุญเก้าวัดอะไร
ดันด้นมาจากยโสธร
ค่ะ
เป็นกระถินค่ะปีนี้
อุ้ยหนูหนูน้ำตาจะคลอตามเลยดิ
นี่แอดแอนก็มีลูกสาว
ขอบคุณค่ะ
เสียดายไม่ได้เจอขวัญใจพลลุงพล
ลูกสาวสองคน นี่
ยายสมอง
นี่ไงคนสวยนี่สวยตลอดกาล
แล้วจะกลับมาช่วงบ่ายพาพา
ขอบคุณค่ะแม่
ลุงพันธุ์
เด็กๆไปดูไปดูหนังอะไรหนังฉลามวันนี้แหละค่ะ
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์แกลูกไม่สบาย
ครับครับ
นั่น เออ
ได้ยินว่ามีคนยาย่าบริจาคเงินหนึ่งหมื่นนี่ เห็นลุงจิมก็พูดอยู่แล้วก็
ค่ะ
แอดชัย แอดชัย
จ้ะ
โอ้ของ
นี่แหละ
ก็
ของ
รู้
ก็
แท้
หมด
ก็พอดีป้ากำลังจัดโปรอยู่ค่ะ
รู้หมดอืม
ช่วยพี่ไทยมานนอกอยู่
พ่อก็เลยบอกว่าเอาเอาลงไป
ทุกช่องค่ะ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยโอ้ยขอให้
อันนั้นตั้งไว้ก็ได้
ได้มาถึงได้มาถึงเนี่ย
โอ้มาถึงแล้ว
ตั้งแต่ตอนตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมานะตั้งแต่บ้านยังไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
ห้องน้ำก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีฝาอะไรก็ยังไม่มีตั้งแต่โน่นละมา
FC พูดไปร้องไห้ไปนะ
ไม่ตามตั้งแต่ต้นมา
เออนี่เฮ้ยอดอดบ่ได้พ่อก็บำนาญเหมือนกันเกษียณ
อืม ค่ะ
ค่ะอ๋อ
แล้วเกษียณแล้วเกษียณได้ห้าหกปีแล้วเป็นครูค่ะ
ค่ะ
พาหลานมา
แนน
โอ้ยนั่นน่ะคนรูปหล่อเป็นยังไงคนรูปหล่อ
แนนกระดาษทิชชู่ไหมาให้หน่อย เอากระดาษทิชชู่มาให้เพิ่นนะเพิ่นร้องไห้นะ
อยู่ไหนล่ะไอ้ตัวน้อยๆอ่ะ.